สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับช่องลูกหมูรีวิวนะคะ โอเค วันนี้ลูกหมูจะมารีวิวช่องสมาคมคนรักตัวเลข V2 นะคะ ทุกคนอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูคลิปกันนะคะ ทุกคน แล้วลูกหมูก็จะเอามา test แล้วก็เอามาเล่นด้วยเลยนะ วันนี้ลูกหมูมีทุนอยู่ 690 บาทนะคะ ทุกคนเนี่ยวันนี้ก็แอบเล่นไปแล้วแหละนิดๆหน่อยๆโอเคค่ะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูคลิปกันเลยนะคะ ทุกคน
สูตร ตอนนี้รอบที่ 64 ยี่กี 1 2 3 เดี๋ยวเรามาลอง test สูตรก่อนมาเข้าระบบเฮาบัดนี้ แทงหวยเอายังบ่มา เดี๋ยวเรารอผลหวยอีกสักคราวหนึ่งนะ แล้วก็มาโสเลขกันก่อน ตัวเลขไม่สามารถเปิดเผยได้นะจ๊ะที่ระบบแนะนำเพื่อนเมื่อกี้ <laughs> โอเค ทุกคนเดี๋ยวเรามา test สูตรกันเลยดีกว่า เดี๋ยว test สูตรตั้งแต่รอบที่ 59 เนาะ166 หาร 999 เปอร์เซ็นต์เท่ากับปุ๊บได้ 66 นะ 666 เข้าเด้อนี่6เข้า6เข้า 2 ตัวบนนะจ๊ะ ต่อไป 960 หาร 999 เปอร์เซ็นต์เท่ากับได้ 61 6 เข้า 6 เข้า 2 ตัวล่างนะจ๊ะ ต่อไป 890 หาร 999 เปอร์เซ็นต์เท่ากับ 91 นะ 1 เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะทุกคน ต่อไป 010 หาร 999 เปอร์เซ็นต์เท่ากับ 01 ไม่เข้านะ ต่อไป 506 หาร 999 เปอร์เซ็นต์เท่ากับ 07 นะ ต่อไปเราจะแทง 07ด้วยพี่น้องเราจะแทง 07 เดี๋ยวเราไปแทงหวยกันเลยรอบที่ 64เหลืออีก1นาที2ตัวบน 2 ตัวล่าง 19 ประตูเนาะ0กับ 7แมนบอ0กับ 7 เนาะถ้าจำบ่ผิดโอเค0กับ 7 เราจะแทงตัวละ 2 บาท 2 บาทกับพ่อเพราะว่าทุนเท่าหลายหมดนี้บ่ได้เติมเนาะเดี๋ยวถ้าเบิร์ดนี้ทั้งหมดเดี๋ยวจะเติมโอเควางเดิมพันไปทั้งหมด144 บาทเดี๋ยวมาถามเบิ่งกันว่าสูตรนี้สิได้ผลบ่เด้อพี่น้องเด้อ
A few moments later.
โอเคทุกคนถูกหวยนะคะ ถูกหวยจ้า นี่เดี๋ยวมารายงานหวยก่อนเบิ่งก่อนถูกเอียงเนาะบวกมา36 บาทนะจ้าเราถูก2ตัวล่างนะจ้าถูก2 บาท บวกมา36 บาทลงทุนไป144 บาทนะจ๊ะโอเค เดี๋ยวมาคำนวณรอบต่อไปกันเลย โอ้ยร้านก็ได้434 หาร 999 เปอร์เซ็นต์เท่ากับ34 3กับ4เด้อ3กับ4เด้อเดี๋ยวไปแทงกันเลยแต่แรกว่าสิได้เติมเงินใส่เด้บ่ได้เติมซ้ำเป็นจังได2ตัวบน2ตัวล่าง19ประตู3กับ4แทงตัวละ3 บาทเพิ่มขึ้นทีละบาทด้วยจ้ะพี่น้องปึ๊บโอเควางเดิมพันไปทั้งหมด216 บาทนะจ๊ะเดี๋ยวมาถามเบิ่งกันเนาะร้านกำลังวุ่นวายเด้อพี่น้องบอกไลน์บ่ได้เดี๋ยวมันสิบ่หูเรื่อง
A few moments later.
โอเคค่ะ เอ้าเขาพอดีอุ้ยรอบนี้ก็บวกอีกแล้วนะจ๊ะงงมากแม่ เดี๋ยวเราไปรายงานหวยกันเลยร้านเมื่อเราว่างหันนี่จักร้านจักหมาวุ่นวายไพ่กระตากันมาสั่นก็แห้งบ่สำบายอยู่แห้งอุตส่าห์ไข่แน่ลุกขึ้นมาแทงหวย โอ้34เอาออก43เลยจ้า2ตัวบนออก43นะจ๊ะเราลูก19ประตู3กับ
โอเคค่ะทุกคนมาถึงรอบของเราแล้วนะคะ สูตรของเขาก็คือการเอา 3 ตัวบนไปคูณ 999%นะ เมื่อกี้ลูกหมูก็แอบเอาสูตรเข้าไปเล่นมาแล้วนะคะ สูตรนี้เลยลูกหมูไปเล่นมาแล้วก็บวกมาอยู่นะ ได้ค่าขนมอยู่เด้อโอเค มาจับยี่กีรอบที่ 1 2 3 นะคะทุกคนมา test สูตรกันเลยนะคะ ลูกหมูเริ่ม test ตั้งแต่รอบที่ 55 นะทุกคน โอเคนั่นก็คือ 174คูณ999%โอเค 2 ตัวสุดท้ายนะคะ ที่เขาใช้นะ โอ้ยเจ็บคอ นั่นก็คือ 2 กับ 6 โอ้โห 2 6 2 ตัวล่างเลยนะเนี่ย เห็นปะโอเค รอบที่ 56 นะคะ 617 617คูณ999%โอเค ได้ 8 กับ 3 นะคะ ทุกคนว่ารอบนี้ไม่เข้านะ ต่อไป 596 596คูณ999%โอเค ได้ 0 กับ 4 รอบนี้ก็ไม่เข้า 433คูณ999%โอเค ได้ 6 กับ 7 นะคะ รอบนี้ก็ไม่เข้า โอเค รอบต่อไป 450คูณ999%โอเค ได้ 5 นะคะทุกคน ไม่เข้าอีกแล้ว เดี๋ยวมันต้องเข้ารอบที่เราเล่นแน่นอน 234คูณ999%โอเค ได้ 6 มาตัวเดียวนะคะ ทุกคนมาเดี๋ยวเราไปแทงหวยกันเลยนะคะ ในรอบที่ 61 นะว่าจะทันหรือเปล่าเนี่ย มันออกไปตอนไหนแป๊บนึงนะแทงหวย โอ้เจ็บคอ อ่ะทุกคน ในรอบที่ 61อ่ะผลรางวัลมันยังไม่ออกนะ เราแทงไม่ทันนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า 6 จะเข้าหรือเปล่า โอเคค่ะทุกคน 6 มันเข้าล่างนะ เห็นป่ะ2ตัวล่าง โอ้โห 6 ตัวเดียว ยั่วๆไปเลยจ้ามาคำนวณรอบต่อไปกันนะคะ นั่นก็คือ 717คูณ999%โอเค ได้ 8 กับ 3 นะคะ ไปแทงหวยกันเลยนะ แทงหวยนะคะยี่กี1 2 3 รอบที่ 62 นะ2ตัวบน 2 ตัวล่าง 19 ประตูเอาทุกคนลืมเลข 8 กับ 3 โอเค 8 กับ 3 รอบนี้ต้องมานะ ต้องมา โอเคมาเดี๋ยวลูกหมูเล่นสัก 3 บาท โอเค ยอดวางเดิมพันอยู่ที่2ทุย <laughs> ยอดวางเดิมพันอยู่ที่216 บาทนะคะทุกคน โอ้ย ช่วงนี้แบบเบอร์หนักมากอะทุกคนวันนี้อากาศดีมากเลยจริงเนี่ยง่วงนอนแล้วเนี่ยอากาศดีจนง่วงสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มวางเลขนะ ลูกหมูมีกลุ่มวางเลขด้วยนะทุกคน ลูกหมูมี2กลุ่มนะคะ เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะ นี่นะเป็นกลุ่ม SM Live แล้วก็เป็นกลุ่มวางเลขของลูกหมูนะคะทุกคนสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มทักมาหาลูกหมูได้เลยนะ กลุ่ม SM Live ก็คือเป็นเจ๊กวงนะคะ วางเลข แล้วก็มีอีกหลาย ๆ คนเลยนะ ช่วยกันวาง คือเข้าดีมากทุกคน ลูกหมูได้ค่าขนมก็เพราะกลุ่มนี้แหละ โอเคค่ะ แล้วก็ลูกหมูก็หาสูตรจาก YouTube นี่แหละ ดูตามช่องที่เอามารีวิวให้ทุกคนดูนี่แหละค่ะ ลูกหมูก็เอาสูตรของเขาไปเล่นนะคะ ทุกคน แต่ว่าต้อง test สูตรก่อนทุกครั้งเลยนะ อย่าไปเล่นเลยนะคะ ทุกคน ต้อง test สูตรดูก่อนว่า เอ้ย สูตรมันเข้าดีหรือเปล่า หรือแบบมันหลุดบ่อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ก่อนที่เราจะเล่น โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ผลรางวัลออกกันเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคน บวกมาแล้วนะคะ บวกมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเราถูกตัวไหนนะคะ ทุกคน โอเคเราได้2ตัวล่างนะคะ นั่นก็คือ3นั่นเอง3เข้านะทุกคน โอเคเดี๋ยวเรารอเลขกัน โอเคค่ะทุกคน 3 ตัวบนเป็น 097 นะคะ 2 ตัวล่างเป็น 34 นะคะ มาเดี๋ยวเราคำนวณรอบต่อไปกันเลยนะคะ นั่นก็คือ 097 เอากดผิดกดผิด 097 คูณ 999% โอเคได้ 0 กับ 3 มานะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอา 0 กับ 3 ไปแทงในรอบที่ 63 กันนะคะ แทงหวยกันเลย รอบที่ 63 นะ โอเค 2 ตัวล่างโอ้ย2ตัวบน 2 ตัวล่าง 19 ประตู 0 กับ 3 โอเค ตรวจสอบราคาไปกันเลยโอเคเราเล่น 3 บาทนะทุกคน นี่ยอดวางเดิม 1,216 บาทเหมือนเดิมนะคะทุกคนอ้อลูกหมูอยากจะเตือนนะคะสำหรับใครที่จะฝากเงินนะอย่าลืมเช็คยอดโอนดีๆนะคะ ทุกคนเศษสตางค์ต้องโอนให้ครบนะ ไม่งั้นเงินมันจะไม่เข้านะคะ แล้วก็เอาคืนไม่ได้ด้วยนะทุกคน แล้วก็ใครที่อยากเข้ากลุ่มอย่าลืมนะคะ ทักมาหาลูกหมูได้เลยนะ ช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คอมเมนต์เลยค่ะ โอเคค่ะ เราผลรางวัลออกกันเลยนะคะ อ้อทุกคน แล้วก็ช่องสมาคมคนรักตัวเลขนะทุกคน เขามีสูตรให้เยอะมากเลยนะ โอเคค่ะ อันนี้มันเป็น V2 แล้วนะ อันนี้เป็นสมาคมคนรักตัวเลข V2 นะ ก็คือช่องเขาแบบสูตรเข้าดีนะคะ ทุกคน แต่ว่าทุกคนต้อง test ก่อนนะ มันอาจจะมีเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง นี่แหละเป็นเหตุผลที่ว่าเราต้อง test เลขก่อนจะเล่นนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามารอผลรางวัลออกกันเลยนะคะ ทุกคน เฮ้ยทุกคน บวกมาอีกแล้ว ปังมาก ปังไม่ไหวแม่ โอเคค่ะทุกคน เราได้00นะ สุดปังอ่ะ เดี๋ยวเรามารอดูเลขกัน โอเคค่ะ 3 ตัวบนเป็น 500 นะ 2 ตัวล่างเป็น 51 นะคะ พอแล้วนะ พอแล้วพอแล้ว เล่นวันละนิดวันละหน่อยกำไรแบบเราเอาแค่นิดเดียวก็พอนะคะ ทุกคน กำไร100ก็ยังดีนะทุกคน เอาไว้เล่นต่อรอบดึกอะ่ะ ไม่จำเป็นต้องแบบเล่นแบบโอ้โหเอาเป็นเอาตายเลยนะทุกคน เล่นกันเบาๆนะ โอเคค่ะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มอย่าลืมนะคะ ทักหาลูกหมูได้เลยนะ ช่องทางการติดต่อด้านล่างเลยใต้คอมเมนต์เลยนะคะ แล้วก็ช่องสมาคมคนรักตัวเลขนะคะ เขามีสูตรเยอะอยู่นะทุกคน อันนี้เป็น V2 แล้วนะ ลองไปค้นหากันดูนะคะ ทุกคน พิมพ์ไปสมาคมคนรักตัวเลขเนี่ยก็ขึ้นและใน YouTube ค้นหากันได้เลยนะจ๊ะ อ้อแล้วก็อย่าลืมนะสำหรับใครที่ฝากเงินนะคะ ทุกคนเช็คยอดดีๆนะ แล้วก็โอนให้ครบด้วยนะคะเศษสตางค์อ่ะเดี๋ยวเงินมันจะไม่เข้านะ ทุกคนมันเอาคืนไม่ได้นะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลูกหมูด้วยนะคะ เล่นมีได้มีเสียนะคะ ทุกคนอย่าลืม test สูตรกันก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ